แล้วมาดูเครื่องเพิ่มแรงดันน้ำครับ อีแท็กยันมาเก่าๆอะไรก็ไม่รู้ ปั๊มหน้าสาม สายนี้น่าจะไว้เป็นที่กรอกน้ำเล็กๆ ส่วนนี้เป็นที่ดูดปุ๋ยเข้าไปผสม แล้วก็ต่อมาเข้าตัวเพิ่มแรงดัน ตัวเพิ่มแรงดันสี่ตัวเลย น่าจะเป็นหม้อพักลมเฉยๆ หรือเปล่าไม่รู้จักต้องไปดูอีกทีว่ามันคืออะไร แล้วมาออกฝั่งนี้ น้ำออกล่าง <coughs> ลมจะลอยอยู่ข้างบน แล้วจะลงแต่น้ำไปข้างล่าง แอร์แวร์ แอร์แวร์ <coughs> แล้วก็สายอ่อนออกมา เตรียมไว้ต่อเข้านู่น ท่อน้ำหยดใช้เป็นหน้าสาม เขาก็ไม่ลากยาวไปถึงนู่นเนาะ เพราะว่าแรงดันจะตก พอสายน้ำหยดจะยาวไป เขาก็เลยไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปต่อนู่นท้ายอีกครึ่งหนึ่ง ไม่งั้นแรงดันไม่สม่ำเสมอเนี่ย ลงทุนดีจังเนาะ <coughs> มาต่อเข้านี่ ให้ต่อออกจากนี่ แล้วก็มาเข้าสาย สายที่จำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ใช้ท่อ PVC เป็นหลักเลย ไม่ต้องตัดไม้ไผ่ <coughs> ท่ออัดเอา วาล์วอย่างดีอย่างดีเลย คนมีตังค์เขาลงทุนนะเนาะ ท่อหน้าสามไปเลย สบาย นี่ใช้คนคุ้ยอย่างงี้นะ
เออ คนคุยดิ
น้ำเยอะจัด สุดท้ายต้องใช้คนคุ้ยออก หน้าฝนแล้วเนาะ โอเคครับ ขอจบเท่านี้ครับ น่าจะเป็นแอร์แวร์